สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับ โอเค วันนี้ก็มาถึงวันที่รอคอยนะ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมรับตัวละครฟรีและชุดคอปบ้าก็มาแล้ว และตอนนี้ที่สำคัญคือสำหรับคนมา re-rank แล้วนะครับผมสำหรับคนที่ถึงโกหนึ่งนะครับ ก็จะได้ เอ เค นะครับผมเป็นแบบรูปแบบของโมโคนะ เพียงแค่ถึงโกหนึ่งเราก็ได้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะนี่เลยบวกอ่า stack มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็รับฟรีและจะพูดถึง เอ เค คอบบ้าด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มี skin แล้วก็อยากได้ชุดนะครับ มีทางด้านของกระทะเอ่ยคือบอกว่าเลยว่าคลิปนี้สนุกมากเลยถ้าใครรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เพราะว่าสนุกมากๆเลยคือพี่จะสุ่มให้ดูเลยครับ สองพันสอง เพชรนะครับผมและวันนี้นะครับตีสี่นะครับผมก็คือวันนี้เลยวันนี้เลยตั้งแต่ตีสี่จนถึงตีสามห้าสิบเก้าของพรุ่งนี้นะครับผมก็คือมันจะรีครับให้เราเข้ามารับตัวละครนี้ฟรีๆเลยนะกับชิโร่นะครับผมอย่าลืมนะห้ามลืมเลยนะครับผมรับชิโร่ฟรีนะครับผมอย่าลืม โอเคเดี๋ยวเรามาทำการดูทางด้านของชุดคอบบ้านะครับผมชุดระดับตำนานที่เขาแจก creator นะครับแต่ไม่ได้แจกเรา <laughs> โอเคพี่มีอยู่ สองพันสอง เพชรนะครับวันนี้สำหรับคนที่อยากรู้จะเสียกี่เพชรนะรับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขออธิบายรายละเอียดสักนิดนึงแล้วก็ Lucky Royale ใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันเป็นชุดผู้หญิงนะโอเคนี่ดูดูเป็นไงถือดาบมาเลยชิโร่แล้วก็ปาดาบฟืบฟืบนี่เป็นชุดสีแดงนะคือแบบโอ้โหเอฟเฟกต์ตะการตานะครับผมดูดูดูนี่อันนี้ชุดระดับโกนะครับผมก็คือจะปลดล็อกทางด้านของ rank ที่เราถึงนะครับผมเดี๋ยวพี่จะส่งให้ดูเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคหน้าตาห้องสุ่มก็เป็นประมาณนี้เลยนี่แล้วก็ The Cobra นะครับผมเป็นงูของจริงเลยนะรอบนี้คือเราได้เล่นกันแล้วเข้าเซิร์ฟไทยวันนี้นะครับผมดูมีทั้งท่าทางเอ้ยสามารถให้เพื่อนเต้นได้นี่เราก็รู้กันหมดแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะสามารถเปลี่ยนสีได้ก็ตามถ้าเกิดใครได้ก็เปลี่ยนเลยนะครับผมมีอยู่ สองพัน เพชรจะได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับผมก็ เฮ้ยท้อเหมือนกันนะครับ กลัวมันไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค ช่อง Gorilla ที วี พร้อมแล้ว ที่จะละลายเพชรไปกับชุดระดับตำนานนะครับผมแล้วมาดูกันว่าจะเสียกี่เพชรจะสุ่มให้ดูเลย นี่ชุดหน้าตาสวยๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้โห สามารถเต้นมีท่าทางด้วยนะ เปิดตัวก็เท่นะครับผมเป็นชุดระดับตำนานเลยนะครับผมพญางูนะครับผม <laughs> พญางูเรียกก็เสียเลย The Cobra นะครับ The Cobra Red นะครับ ฮิโรอินะครับผม <coughs> โอเค ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็นี่ก็เป็นทางด้านของ เอ เค Cobra นะครับ บวก damage หนึ่งระยะหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่มาสุ่มก็น่าจะได้นะครับ ถึงแบบนี้เลย ทั้งหมดก็ใช้ทางด้านของโทเค็นไข่คอบบ้านะครับผมสี่อัน แล้วก็มีคาถาด้วยเป็นเอฟเฟกที่ อ่าเขาเรียกอะไรอะเอฟเฟกต์อีตรงที่ถือนะ ก็สวยดี แล้วก็มีท่า Booyah ด้วย นี่เลย โอเค ออกยากออกเย็นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ โอเค เรามาทำการสุ่มให้น้องๆดูเลยดีกว่าครับสำหรับคนที่ไม่มีทางเลือกหรือตัดสินใจว่าจะเสียกี่เพชรนะครับ พี่จะเป็นตัวตายตัวแทนให้เลยนะครับผม <coughs> ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งครั้งยี่ห้า ห้าครั้งหนึ่งร้อยเริ่มครับผม ไปหนึ่งร้อยนะครับผม ปึ๊บ บึ้ม โอ้โห ครั้งแรกนะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ เกลือครับผม คือมันสามารถย่อยได้ด้วยนะครับผม รอบสอง อ้า มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งนะครับผม เราได้แล้วหนึ่ง โอ้โห เหลือสองพันเวทโอเค ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆยาวๆครับ คลิปนี้อยู่กับพี่ยาวๆ ขอให้ทุกคนอยู่กับพี่ยาวๆนะครับ พี่ พี่แบบไม่โคตรตื่นเต้นเลยนะ พี่ไม่เคยสุ่มอะไรที่มันเยอะขนาดนี้นะ บอกแล้วพี่จะเลี่ยงกิจกรรมทั้งนี่ สามารถย่อยสลายได้ด้วยนะสำหรับคนที่จะตัดสินใจสุ่มเหมือนพี่นะครับ เอาแต่ของดีๆไว้ที่มันชัวร์ๆนะครับ ก็ติ๊กติ๊กแล้วก็ส่งเข้าห้องแต่งตัวได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลย โอเค ตั๋วยูด้วยนะสำหรับพี่ที่พี่เห็นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ไอ้ปืนนี้ก็เอาปืนอ่ะไปให้หมดเลย คือเราไม่สุ่มหรอกหมุนไปอีกห้าครั้ง บะโอ้โหไม่ไม่มาเลยอะ <laughs> โคตรเกลือ รถเกลือคว่ำอีกแล้ว อย่านะเว้ย อย่าเล่นนะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับ พี่มาเสี่ยงชีวิตเพื่อน้องๆเลยนะครับผม ก็คือทำให้น้องๆดูเลยนะครับผม โอเค ตามนี้เลย ต่อไป ย่อย ย่อยนี่เหมือนออกยากนะครับ ถ้าเกิดเราย่อยสามชิ้นเท่ากับหนึ่งครั้งนะครับผม ก็หมุนไปเลย โอเค เกลือครับ รถเกลือคว่ำไปหลายคันแล้วนะ โอเค เหลืออีกพันแปดเพชรครับ อย่าไปกลัวครับ อย่าไปกลัวครับ เขาอาจจะหลอกให้ตายใจครับ อย่าไปกลัวครับผม ไปอีกหนึ่งร้อยเบาะเฮ้ย ได้เหรอวะ กระทะปะอ๋อโห ฟักทองไส้ทะลัก วัดสั้น เออ เอาดิ เอ้า ได้ด้วยนะ จะว่าบาปไป เออ ได้สองโทเค็นแล้วนะ โทเค็นไข่คอบบ้านะครับผม Easter egg เลยนะเนี่ย โห ได้สองแล้วนะ ได้สองแล้วน้องๆ น้องๆ อยู่กับพี่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ โห เข้ามารับชมแล้วก็รับชมให้จบเลยก็ดีนะครับผม โอเค โห หมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย โอเค เราสามารถย่อยสลาย เดี๋ยวเราส่งเข้าห้องแต่งตัวก่อนนะครับผม สำหรับอันที่เราอยากได้นะ มันก็ดีตรงนี้แหละ คือบางทีมันเราเอาไปสุ่ม อาจจะได้ของทางตู้ของ อี โว ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ส่งไปเลย หนึ่งใบ และที่เหลือก็ย่อยสลาย โอ้โห ได้ตัว อี โว อีกแล้ว โอเค ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปนะครับผม อย่าไปซีเรียส คือสำหรับคนที่สุ่มแล้วก็สุ่มเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ เฮ้ย มาอีกร้อยครั้ง โอ้โห มันเกลือ มันเกลือเกิน ทำไมเนี่ย <laughs> ชิ้นส่วนความทรงจำเอามาทำไมเยอะแยะไม่ต้องการแล้ว ตุ้ม อือหือ เฮ้ย อีกครั้งหนึ่งนะครับ สามครั้ง โอ้โห มันไม่มา ไป อีกร้อยหนึ่ง เอ้ย เอ้ย อ๋อ อันนี้ก็คือได้แล้วนะ พี่กดรับก่อนนะครับผม <laughs> คือมันบอร์ดมันสวยดีไง คือ <coughs> มันอาจจะเป็นกับดักไง เราก็ทำการออกมาดูก่อนนะ คือบางทีการที่เราสุ่มนะครับผมน้องๆก็แบบควรออกมาไม่ต้องแบบไปละลายทีเดียวนะครับ ให้แบบเหมือนมันรีนะ พี่เข้าใจอย่างนี้นะ โอเค เรามีทางด้านของเราพักก็จากตรงนั้นแป๊บนึงเดี๋ยวพี่กลับเข้าไปสุ่มใหม่นะครับ น้องๆก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับ โอเค เราทำการสุ่มตู้ อี โว ก่อนนะครับผม ดึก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 ยังไงก็ได้ชัวร์ล็อกโบ๊ะเรียบร้อย โอเค หินผนึกมีสิบเอ็ดอันน่ะ พี่ไม่ไม่ซีเรียสนะเรื่องสีดงสีแดงนะ คือพี่ยังไงก็ได้นะครับ ผมขอให้มันมีเอฟเฟกต์ที่เสื้อก็พอแล้วนะครับผม โอเค ได้อาหารแมวอาหารหมามานะ ก็ประมาณนี้เลย น่าจะได้ชุดด้วยแหละ เออ ปืน skin ปืนได้ฟรีหนึ่งกระบอกสิ อ่า เรียบร้อย เห็นไหมถาวรหนึ่งนะครับ เอ็ม หนึ่งสี่ นะครับผมก็เป็นปืนที่ยิงแรงอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นอัตราการยิงนี่โคตรดีเลยนะ ลองเล่นดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำการสุ่มไม่ได้อะไรเลย เกลือโคตรๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย โอเค เฮ้ย ท้อใจนะครับผม <laughs> โอเค มาอีกพันสี่เพชรนะครับผม เริ่ม ตัว อีโว ตัว Lucky Royale ทำไมมันขยันออกจังวะ ออกมา ไม่ออกวะ ไม่ออกวะ จัดมา เอ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ รถเกลือเนี่ยพุ่งชนพี่เต็มๆเลยนะวันนี้ โอ้โห มันดูดิ สี่ร้อยอ่ะ สามร้อย สี่ร้อย ไม่เคยได้ โอเค งี้ต้องเลือก เลือกแล้วคือย่อยเลยนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ เลือกไปแล้วย่อยให้หมดเลยนะ โอเค ได้เจ็ดครั้งนะ เรียบร้อยไหม อ่าเรียบร้อยโทเค็นคอบบร้านะครับผม อือหือสะใจจริงๆนะครับผมตัว อีโว สามใบนะครับผม มาอีก ไม่ไม่มาเลยอ่ะมันโคตรเซ็งเลยอ่ะน้องๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เหลืออีกสองโทเค็นเท่านั้นครับกับโทเค็นไข่คอบบ้าพี่ก็ได้ชุดระดับตำนานมาครอบครองแล้วนะครับผมช่อง Gorilla ที วี นะครับ ก็โอ้โหมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายให้น้องๆนะส่วนมากพี่จะไม่แบบว่าพี่จะทำกิจกรรมฟรีๆให้น้องๆดูนะครับผมแล้ววันนี้พี่ก็โดนการทำลายเพชรแบบโหดร้ายมากเลยคือไม่ออกแบบรัวๆนะครับบางทีเสียไปห้าร้อยเพชรเพิ่งออกสักอ่า Easter egg หนึ่งนะก็คือไข่คอบบ้าหนึ่งอันนะครับโอเคไปยาวๆ ตุ้ม เจ็บปวดว่ะ เจ็บปวดว่ะเอ้ามาไม่มาเลยอะหกร้อยแล้วนะหกร้อยแล้วนะ <laughs> จาก สองพันสองร้อยเหลือหกร้อยอย่างนี้ต้องย่อยสลายโชว์ไปดิโอ้โหอย่าไปกลัวนะครับ หากน้องๆดูถึงตรงนี้นะครับโอ้โห พี่ขอเลขหนึ่งคนละตัวดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจโอ้โหโคตรเกลือกูบอกเลย กูบอกเลยว่าโคตรเกลือเลย ไอ ดี กูคือบางทีพี่พูดคำยงคำหยาบก็อย่าไปซีเรียสนะครับผมโอ้โหมันไม่ได้เลยมันไม่โผล่เลยว่าพญาคอบบ้าเนี่ยออกมา เออไม่ออกก็จะกดเหลืออีกห้าร้อยเอาไป เออชิบะก็มาเอาเอาเข้าไป อีกสี่ร้อยเพชรอะจาก สองพันสองร้อย นะครับผมโอ้โหอย่างนี้ต้องย่อยสลายแบบโหดๆไปเลยนะครับเอาตัวออกนะทำแบบพี่นะครับผมสำหรับคนที่สุ่มแบบพี่นะ ออกมาสักทีโอ้โหแหมอีกสองโทเค็นเนี่ยมันง่ายๆเนี่ยคือไม่อยากไปเสียตังค์เพิ่มแล้วเข้าใจไหมนี่พี่เซิร์ฟไทยเราคนไทยด้วยกันก็ออกให้หน่อยเถอะครับ โอ้ยเหลืออีกสี่ร้อยนะครับผม สี่ร้อยเพชรเท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยลุยโอ้โหไม่เงยเหลือสามเหลือสามร้อยแล้วออกมาออกมาเซ่ออกมาเซ่โอ้มันไม่ออกอ่ะเอออีกแค่แบบ ขอแบบว่าเออแบบอีกสองร้อยได้ออกทีละอันทีละอันเลยได้ไหมอ่ะคือแบบขอร้องได้ไหมอ่ะออกมาเซ่โอ้โหมันไม่ออกว่ะก็ โอ้โหน้องๆน้องๆว่าพี่จะได้ไหมพี่ว่าพี่เกลือว่ะรถเกลือพุ่งชนพี่แต่พี่บอกเลยนะว่าชุดนี้นะถึงยังไงนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้นะครับน้องๆที่อยากดู อี พี สองที่พี่จะมาสุ่มให้ดูแบบนี้นะครับ กดบวกหนึ่งและรูปหัวใจมาให้พี่หน่อยครับพี่จะได้รู้นะครับผมแล้วก็ อยากได้ชุดนี้นะครับถ้าเกิดพี่ได้นะพี่จะสุ่มแจกเพชรด้วยนะครับผมให้เอาไปสุ่มกันเลยนะครับถือว่า ติดตามมาถึงตรงนี้เลยนะสิบเอ็ดนาทีที่เราอยู่ด้วยกันมาพี่มีตัวช่วยโอเคหกสิบเพชรนะครับผมเหลือสามครั้งสุดท้ายนะครับผมเราจะมาเดิมพันกันด้วย ไข่คอบบ้านะครับสองอันสุดท้ายนะครับคือสองอันสุดท้ายคือสี่กับห้านะครับผม ก็เดี๋ยวออกมาทำการ เหวอแป๊บหนึ่งนะครับผมคือแม่งเหลือสามร้อยแม่งเกลือแน่นอน จงออกมาตุ้ม มจงออกมา ตุ้มไม่เหลือร้อยสุดท้ายแล้วจงออกมาเซ ตุ้มโอ้โหเป็นไงกูบอกแล้วว่าไงนี่ ออกก็ออกดิแหมทำไมจะไม่ออกล่ะของมันต้องออกง่ายๆสิครับผมก็ประมาณนี้เลยและแล้วเพชรก็หมดนะครับผมแล้วเราก็ย่อยไปเลย โอ้ นี่นี่นี่พี่ได้แล้วนะพี่กดรับก่อนเลยพี่โมโหมากโอเคได้ A ทางด้านของ เอ เค แล้วก็ชุดนี้ก็ยังไม่ได้นะครับเหลือแค่โทเค็นสุดท้ายนั้นก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับติดตามพี่อยู่กับพี่นานๆนะครับผมภายภาคหน้าพี่อาจจะมีกิจกรรมสร้างห้องนะครับยิงกันใครเหลือรอดคนสุดท้ายพี่จะแจกเพชร หนึ่งพัน เพชรนะครับที่หนึ่งแปด หนึ่งพัน ที่สอง ห้าร้อยแล้วก็ที่สามนี่เจ็บๆไปเลยแบบว่าร้อยเพชร <laughs> ก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะย่อยสลายให้หมดไปเลยนะครับและสุ่มทีเดียวเจ็ดครั้งกับการเดินผ่านครั้งสุดท้ายนะครับผมก็คือเพชรมันไม่เหลือแล้วนะครับผม ตุ้ม กูเกลือ จบ <laughs> ออกมาโอเคสรุปเกลือครับผม รสเกลือเอ้ยไม่เกลือสิก็คือเกลือก็คือแบบเป็นรสเกลือเล็กๆที่ชนเรานะเพราะว่าเราได้ทั้งสี่โทเค็นนะครับผมแต่บางคนที่จะได้น้อยกว่าพี่นะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปพี่เราสุ่มได้น้อยกว่า สองพัน เพชรหรือ หนึ่งพันห้าร้อย หรือพันเดียวนะครับผมโอ้โหโคตรเจ๋งเลยพี่บอกเลยก็พี่ยกนิ้วให้เลยนะคือว่าดวงดีมาก ไอ ดี น้องโชคดีมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากดู อี พี สองนะครับพี่เอาแน่นอนครับพี่เจ็บและจำนะครับเจ็บและจำคือคนเจ็บและทนคืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนี่เนี่ยคือมือมือไม้สั่นอยากเติมเพชรมากเลยเข้าใจปะเออแต่เราจะไม่เติมนะเราจะเอาแบบเจ็บๆนะคือพี่เติมแพ็ครายเดือนนะครับพี่ก็เลยแบบว่าง่ายๆนะครับผมโอเค แต่บางคนคิดว่าพี่เกลือนะครับแต่จริงๆพี่ก็มีทางด้านของตัว อี โว นะครับผมพี่สามารถ มาเปิดชุด อี โว ใหม่ได้นะครับผมนี่เลย เป็นไง วี หนึ่ง อาร์ โน สอง โน สาม อะไรนี่ก็คือเป็นชุดสวยอยู่นะเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเปิดโชว์ไปเลยนะครับผมมีกันได้ทั้งชุดนี้ด้วยนะครับผมคือการที่เราสุ่มแต่ละครั้งนะครับเราก็จะได้ทางด้านของ อ่า พวกตั๋วต่างๆครับสำหรับคนที่อยากดู อี พี สองครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับเจอกันคลิปต่อไปเลยนะครับผม